ปิ๊งรักยัยเทพจำแลง ตอนที่สี่ กาลเวลาผ่านไปเรื่อยๆ ก็ทำให้ชีวิตมนุษย์ของมาเบลเปลี่ยนไปเช่นกัน ในที่สุดเธอก็ได้มีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคน ซึ่งก็คือเอลิ เพื่อนสาวที่เข้ามาทำความรู้จักกับมาเบลในวันแรกที่เธอเข้าเรียน มาเบลไม่ค่อยชินกับการเป็นเพื่อนกับมนุษย์สักเท่าไหร่ แต่เอลิทำให้มาเบลสบายใจที่จะเป็นเพื่อนด้วย เพราะมาเบลสัมผัสได้ถึงความจริงใจนั่นเอง มาเบล แกไปร้านกาแฟที่เพิ่งเปิดใหม่กันไหม เห็นเขาบอกว่าขนมที่นั่นอร่อยมาก แกไปกินเป็นเพื่อนฉันหน่อยนะ มาเบลนะ นะนะนะ
อ่ะอ่ะฉันไปเป็นเพื่อนแกก็ได้ ไหนๆวันนี้ฉันก็ไม่มีการบ้านแล้ว ว่าแต่มีอะไรสนุกสนุกให้ฉันทำไหมอ่ะ
<laughs> แกถามถูกคนแล้วแหละ ฉันน่ะ ตัวแม่แห่งกิจกรรมร้อยแปดอย่าง ฉันจะพาแกไปที่หนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่บอกหรอก เอาเป็นว่าเราไปร้านกาแฟนั้นกันก่อนแล้วกันนะ
อืมถ้างั้นไปกันเลย
ทั้งสองคนเดินทางไปยังร้านกาแฟที่เพิ่งเปิดใหม่ ตามคำแนะนำของเอลิเพื่อนสาวคนใหม่ของมาเบล ในวันที่ไม่มีการบ้านแบบนี้ มันเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่จะได้ใช้เวลาอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆ เมื่อทั้งสองคนเดินมาถึงละแวกที่ร้านตั้งอยู่ ก็เจอกับร้านกาแฟร้านใหม่ที่เพิ่งเปิดทำการไม่กี่วันก่อน มันสวยและโดดเด่นเป็นสไตล์มินิมอล ที่ใครๆก็อยากจะมาถ่ายรูปลงซิมสตาแกรมกันทั้งนั้น โห สวยมาก มันดีมันเลิศนะ แบบฉันต้องถ่ายรูปแล้วแหละ อุ๊ย นั่นพี่โนอานี่ สวัสดีค่ะพี่โนอา พี่ก็มาคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่เหมือนพวกหนูเหรอคะ
เออ จริงๆแล้วพี่เป็นเจ้าของคาเฟ่นี้เนี่ยแหละครับ <laughs> ดีใจจังนะครับที่เห็นพวกรุ่นน้องโรงเรียนเก่ามาคาเฟ่พี่ด้วย
พูดซะห่างเหินเชียวค่ะ หนูเอลิไงคะ ที่ตอนมอต้นชอบแอบมองพี่ที่สนามบาส
พี่หยอกเล่นน่ะ พี่จำได้นะ น้องเอลิ ข้างๆนั้นเพื่อนใหม่หรอพี่ไม่เคยเห็นเลย
พี่จบไปก่อนนะคะ คือมาเบลมาแลกเปลี่ยนที่โรงเรียนเรา นางมาจากต่างเมือง ไม่ค่อยคุ้นชินที่นี่สักเท่าไหร่ มีหนูเป็นเพื่อนอยู่คนเดียวเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เอาเป็นว่าวันนี้พี่จะทำเมนูพิเศษให้เราสองคนเลยนะ ฉลองเปิดร้านใหม่แล้วก็ต้อนรับน้องมาเบลด้วยแล้วกันนะครับ
พี่โนอาหล่อและยังใจดีอีก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูจะทานอย่างอร่อยเลยค่ะ
หูยดูน่าทานมากๆเลยอ่ะฉันไม่เคยเห็นขนมที่ดูน่าทานขนาดนี้มาก่อน แกดูสีสันมันสิ
จริงที่สุด น่าทานมากๆ ดูน่าทานน่าอร่อย แถมคนทำยังหล่ออีก เราต้องทานให้หมดเลยนะมาเบล อืม อร่อยจริงๆแหละ
อืมอร่อยจริงแกโหอย่างนี้ต้องมาบ่อยๆแล้วไหมเนี่ย
พี่เจสันอัพซิมสตาแกรมอะหล่อมาก พี่เจสันน่ะเป็นนายแบบดังมากๆ พี่เขาอายุมากกว่าเราสองปีเอง คือที่สำคัญนะ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนเราด้วยนะแก ฉันจะเซฟรูปให้หมดเลย แกมาดูมาเบล หล่อไหม ช่วยพูดให้ฉันฟังชัดๆสิ
อืม ก็หล่ออยู่นะ ดูเป็นคนดังดีอะ
ก็หล่ออยู่อะไร หล่อที่สุดสิยะ นี่แหละหล่อสุดๆแล้ว
แต่ว่าฉันเจอคนหนึ่งที่หล่อสุดๆแล้วอะ
ใคร แกเจอใคร หล่อขนาดไหน ดารานักร้องนายแบบ หรือเน็ตไอดอล ใคร แกเปิดรูปมาดูเลยนะ
อืม ไม่บอกหรอก <laughs>
เออเออเออฉันไม่เซ้าซี้แกแล้วก็ได้ ถ้างั้นฉันจะไลฟ์สดนะ จะได้ไม่เสียชื่อ เอลิเจ้าแม่รีวิว <coughs> สวัสดีค่ะ ฉันเอลิ เจ้าเก่าเจ้าเดิมมาแล้วนะคะ ให้ทายวันนี้เอลิอยู่ที่ไหน อืม บอกให้ก็ได้ วันนี้เอลิอยู่ที่คาเฟ่เปิดใหม่ร้านโนอาน่า ซึ่งเจ้าของร้านก็คือรุ่นพี่โนอา ศิษย์เก่าโรงเรียนเอลิเองค่ะ หล่อใช่ไหมล่ะคะ <laughs> และที่ขาดไม่ได้ เอลิมากับเพื่อนสาวแสนสวยค่ะ นางชื่อมาเบล โสด จีบได้นะคะ โปรโมทค่ะ
เอลิแกมาถ่ายฉันทำไมเนี่ย <laughs> หวัดดีค่ะ
เอาล่ะ มาถึงแล้ว ที่ที่ฉันอยากให้เธอมาก็คือ เกมเซ็นเตอร์นั่นเอง เกมเยอะแยะไปหมดเลยดูสิ ฉันอยากเล่นแล้วอะ
โห นี่คือเครื่องเล่นเกมหรอกเหรอ มันดูวิเศษมากเลยอะ มันเล่นยังไงแกสอนฉันได้ไหม
โถมาเบลไม่รู้ซะแล้วว่าเธอมากับใคร นี่ใครคะ เจ้าแม่เกมเมอร์นะจะบอกให้ ใครได้ท้าดวลกับฉันคือแพ้หมด หมายถึงฉันนะที่แพ้ <laughs> ฉันล้อเล่นอย่า ก็คือเก่งแหละ <laughs>
อืม เก่งขนาดไหนนะ ฉันอยากรู้แล้วล่ะสิ แกเล่นให้ฉันดูหน่อย สักตา โอเคนะ ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนน่ะ
โถ แกพูดซะน่าสงสารเลยอะ มามาเดี๋ยวฉันจะแสดงให้ดูว่าของจริงน่ะเป็นยังไง
มาเบลยืนดูเอลิเล่นเกมตู้ เธอตื่นตาตื่นใจกับสิ่งใหม่แบบนี้มาก เพราะในดินแดนของเธอไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเจ้าเกมตู้แบบนี้นะสิ มันมีทั้งเสียงทั้งภาพและสีสันที่ดูแปลกตา เอลิเล่นเจ้าเครื่องนี้ได้น่าสนุกมาก จนทำให้มาเบลอยากเล่นบ้างซะแล้วสิ
เอาล่ะ ตาแกมั่ง ดูสิ แกจะสมกับเป็นลูกศิษย์ฉันไหม เออ มาเบล แกใจเย็นๆก็ได้นะ เดี๋ยวเครื่องเขาก็พังกันพอดี
ก็มันน่าเจ็บใจนี่ หรือว่าเจ้าเครื่องนี้จะเสียแล้วนะ
เล่นไม่เป็นเองหรือเปล่า
นี่ คุณมาพูดลอยๆแถวนี้นี่จงใจว่าฉันหรือเปล่าคะ ฉันน่ะเพิ่งเคยเล่นเจ้าเครื่องนี้เป็นครั้งแรก ก็ไม่รู้ว่าควรจะเล่นยังไงให้ชนะ ใช่สิ ฉันไม่ใช่มนุษย์ที่เล่นเก่งแบบคุณนะคะ
เออ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าช่วยลืมไปเลยได้ไหมครับ
โถ คุณคะ เคยได้ยินไหม คนพูดไม่เคยจำ แต่คนฟังไม่เคยลืมนะคะ เพราะฉะนั้นฉันไม่ลืมหรอกนะคะ
ถ้าอย่างนั้นในเมื่อคุณบอกจะไม่ลืมคำพูดของผมแล้ว ฉะนั้นผมก็จะไม่ลืมคุณบ้างแล้วกันนะครับ
โถยเจ้ามนุษย์นี้นี่นะ
เออ เธอพูดเหมือนเธอไม่ใช่มนุษย์เหมือนเรานะมาเบล แต่ว่านะ ไอ้ผู้ชายเมื่อกี้นี้น่ะ หล่อดีนะว่าไหม แต่อีกอย่างก็คือ ทำไมฉันรู้สึกคุ้นหน้านายคนนั้นนะ เหมือนเคยเห็นที่ไหน หรือว่าฉันเคยเห็นคนหล่อเยอะแยะไปหมดนะ
ไง วันนี้กลับบ้านดึกเชียวนะ แอบไปทะเลถลายที่ไหนหรือเปล่า
<laughs> ขอโทษด้วยนะ พอดีวันนี้ฉันไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนมาน่ะ ไม่มีการบ้านด้วยมันก็เลยเพลินไปหน่อยนะ
อืม คราวหลังก็อย่ากลับดึกมากแล้วกัน มันอันตรายน่ะ
อืม ฉันเข้าใจแล้วแหละ คราวหน้าจะกลับดึกน้อยกว่านี้แล้วกันนะ
เธอนี่นะ อ้อ วันนี้คุณแม่กลับมาดึกนะ แล้วเธอทานอะไรมาหรือยังล่ะ
อ้าวเหรอ คุณป้าไม่อยู่สินะ อืม นอกจากขนมที่ร้านกาแฟ ฉันก็ไม่ได้ทานอะไรเลยอะ
ทานขนมมาแล้วสินะ ก็คงจะยังไม่ได้ทานข้าว แล้วเธออยากจะทานอะไรล่ะ
ฮะ นายจะทำให้ฉันทานเหรอเอเดน จริงๆเหรอ นายทำเป็นด้วยเหรอ
พูดงี้ฉันไม่ทำให้แล้วนะ
ฮ่าฮ่าฉันล้อเล่น คือฉันไม่รู้จักอาหารที่นี่สักเท่าไหร่อ่ะ นายทำมาเลยแล้วกัน ฉันทานได้หมด
อืม ฉันไม่รับประกันนะว่าถ้าเธอทานไปแล้วจะเข้าโรงพยาบาลหรือเปล่า
โถเอ้ย ฉันไม่เป็นอะไรหรอก ฉันน่ะแข็งแกร่งนะจะบอกให้
เอเดนลงมือทำอาหารด้วยตัวของเขาเอง เพราะว่าวันนี้คุณแม่ของเขามีธุระกับเพื่อนๆ นั่นทำให้ตอนนี้เอเดนจึงอาสาทำเอง และเป็นครั้งแรกที่เอเดนทำอาหารให้คนอื่นได้ทาน เพราะเขาเคยทำให้แต่กับคุณพ่อคุณแม่ แต่ด้วยความที่เอเดนเป็นคนที่มีความสามารถเยอะขนาดนี้ มันแน่นอนว่าอาหารจากฝีมือของเอเดนนั้นจะต้องมีหน้าตาที่ดูดีและรสชาติอร่อยเชียวแหละ
โห น่าทานมาก นี่นายทำอะไรไม่เป็นบ้างเนี่ยเอเดน ดูนายเก่งไปซะทุกอย่างเลยอะ
เธออย่าพูดมากสิ ถ้าน่าทานมากก็รีบทานไป เดี๋ยวอาหารก็เย็นหรอก
ก็นายเก่งอะฉันก็ต้องชมสิ จริงไหม เอาล่ะ ฉันจะทานให้เกลี้ยงเลยนะ นายอุตส่าห์ทำให้เชียว ขอบคุณสำหรับอาหารเย็นนี้นะเอเดน นายทำอร่อยจริงๆแหละ ฉันทานจนอิ่มเลย
อืม ก็ดีแล้ว หวังว่าพรุ่งนี้เธอจะไม่ลืมนัดฉันนะ คุณผู้จัดการชั่วคราว
อ๋อ ไม่ลืมอยู่แล้ว ฉันน่ะความจำดีนะ นายไม่รู้อะไรเสียแล้ว ฉันน่ะจำคาถาได้เป็นพันๆบทเชียวละ
อะไรนะ คาถาเหรอ
ฮะ เอ้ย คือฉันหมายถึงบทสวดมนต์น่ะ แฮ่ๆ
อ๋อ อืม ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเคค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะ